ดาบพิฆาตอสูรกับการเติมเนื้อเรื่องของทีมอนิเมะในการสั่งสอนของอูซุย สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับ ว่าส่วนตัวคือผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับซีซั่นนี้เป็นพิเศษ เพราะถ้าเคยอ่านมังงะมานะครับ ก็จะรู้ว่าภาคนี้จะเน้นที่การฝึกฝนเป็นหลัก ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมาก เหมือนเป็นการบิ้วอารมณ์คนดู ก่อนที่จะไปเล่นใหญ่ในภาคสุดท้าย แต่หลังจากที่ผมได้ดูดาบพิฆาตอสูรการสั่งสอนของเสาหลักตอนที่ 3 ไปนะครับ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะทีมอนิเมะอย่าง Ufotable นะครับ ได้เติมเนื้อเรื่องและฉากพิเศษเข้าไปแบบเน้นๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนื้อเรื่องฉากที่ทันจิโร่รับการฝึกจากอูซุยในมังงะนั้น จะมีเนื้อหาเพียงแค่1หน้ากับ1ช่องเท่านั้น หรือรวมๆก็คือ 5 ช่องนี่แหละครับ โดยจะมีบอกแค่ว่าทันจิโร่กลับมาฝึกแล้ว อูซุยก็ทักกลับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แล้วก็คุยกันนิดหน่อย จากนั้นก็ทำสคริปต์ไปว่าผ่านไป 10 วันแล้ว ไปด่านต่อไปได้ ซึ่งเนื้อหาในมังงะก็จะมีบอกเราแค่นี้จริงๆ ไม่ได้มีบอกเลย ว่าอูซุยมีวิธีการสอนแบบไหนบ้าง แต่พอทำเป็นอนิเมะก็มีการเพิ่มฉากต่างๆเข้ามา จนสามารถทำเป็นอนิเมะ1ตอนที่มีความยาวเกือบ 20 นาทีได้ จาก 5 ช่องอะทุกคน คิดดูดิ เพิ่มมาเยอะมากๆ ซึ่งฉากที่เติมมานะครับ ก็จะมีวิธีการสอนของอูซุยแบบละเอียดยิบ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนร่างกายแบบต่างๆ หรือช่วงพักกินข้าว ก็ยังมีให้ดูเลย อีกทั้งยังมีการเพิ่มรายละเอียดยิบย่อย อย่างความรู้สึกผิดของอูซุยที่ถอนตัว โดยฉากนี้จะเล่าผ่านภรรยาทั้ง3นะครับ ว่าทุกวันนี้ พี่แกก็แต่โทษตัวเองที่ถอนตัวออกไป หลังจากนั้นก็เก็บเอาไปฝันร้ายอยู่ทุกวัน ซึ่งนี่ก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้มีบอกในมังงะเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ดีมากๆ เพราะมันแสดงให้เห็นนะครับ ว่าจริงๆแล้วตัวอูซุยเองก็อยากเป็นกำลังให้หน่วยพิฆาตอสูรต่อ แต่ด้วยร่างกายตอนนี้ อีกทั้งความห่วงภรรยาของพี่แก ก็เลยจำใจต้องถอนตัวออกมา แล้วก็อีกฉากหนึ่งเลยที่ไม่มีในมังงะ แต่ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ผมคิดว่าทุกคนนะครับต้องว้าวแน่ๆกับฉากนี้ นั่นก็คือฉากตอนที่หน่วยพิฆาตอสูรต้องต่อสู้กับอูซุย เป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงความเก๋าของเสาหลักเสียง ว่าถึงพี่แกจะใช้แขนได้ข้างเดียวก็จริง แต่ฝีมือยังคงเก๋าอยู่ดี ให้ความรู้สึกเหมือนบอสมากๆ เพราะเดิมทีนะครับ ภาคการสั่งสอนของเสาหลักนี้ จะไม่มีฉากบู๊อะไรที่จริงจังเลย แต่การที่ทีมอนิเมะตัดสินใจเติมฉากบู๊อูซุยเข้าไป นั่นก็ช่วยให้บรรยากาศในเรื่องนะครับ ดูดุเดือดและจริงจังมากขึ้น อารมณ์เหมือนได้ลองลงสนามจริงก่อนศึกครั้งใหญ่จะมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือยังมีอีกหลายฉากเลยนะครับ ที่มีการเติมขึ้นมาเองโดยทีมอนิเมะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของซาเนมิกับโอบาไนที่สงสัยถึงการหายตัวไปของอสูร หรืออสูรข้างขึ้นที่ 4 ที่มาตามสืบหน่วยพิฆาตอสูร ซึ่งนี่ไม่ใช่การเพิ่มที่ทำให้เนื้อเรื่องเสีย แต่เป็นการเพิ่มที่ขยายเนื้อเรื่องได้ดียิ่งขึ้น คือไม่ใช่แค่อยากใส่อะไรก็ใส่ไปอะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่ามีอนิเมะหลายเรื่องที่ทีมงานตัดสินใจใส่ฉากต่างๆลงไป จนทำให้คนดูเข้าใจเนื้อเรื่องผิด ผมขอยกตัวอย่างสั้นๆ จากเรื่องวันพีซแล้วกันนะครับ ซึ่งฉากนี้เนี่ย เป็นฉากที่ทีมอนิเมะนะครับเป็นคนแต่งเพิ่มเอง แต่ทำให้คนดูหลายคนยังเข้าใจผิดจนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือฉากที่โซโลนะครับ ฟันดาบใส่ลูฟี่จนเป็นแผลรูปตัว X ซึ่งฉากนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้นะ ก็ยังมีคนนะครับเถียงกัน แล้วก็เข้าใจผิดว่าแผลเป็นของลูฟี่เนี่ยโซโลเป็นคนทำ ทั้งที่จริงๆแล้วนะครับโซโลไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็แอบฮาเหมือนกันนะ แต่ของดาบพิฆาตอสูรนะครับ จะเป็นเหมือนการขยายเรื่องราวของตัวละครเพิ่มซะมากกว่า โดยไม่ทำให้กระทบกับเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งอนาคตนะครับ เราอาจจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกสักรอบ แต่วันนี้ผมมาแค่อวยยศให้ดาบพิฆาตอสูรตอนล่าสุดล้วนๆ ถ้างั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าตอนถัดไปมีอะไรที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ แล้วเจอกัน